นะครับ โอเค เอาละลูกอยู่ตรงนี้นะลูกนั่ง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 ก่อนนั่ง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 นะอย่างเงี้ยละลูกอย่างงั้นแหละโอเคนั่งอยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆนะมองกล้องมองกล้องมองกล้อง มองกล้องลูกมองกล้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมานี่ก่อนแล้วมานี่ ไม่เป็นไรตัวหนูนั่งก่อนนั่ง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 นี่ดีมากลูกดีมากดีมากอยู่นี่นะอยู่นี่นะอยู่นี่นะโอเคโอเคโอเค ตัวหนู กลับมานี่ก่อน ประกาศภาวะฉุกคิดกับเรื่องราวสนุกปนเศร้าตลกตกเก้าอี้หรือขมขื่นจนขำผจญภัยไปพร้อมๆกันกับผู้บริโภคยุคใหม่ที่คิดก่อนซื้อและอ่านก่อนใช้ประกาศภาวะฉุกคิดเพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ ประกาศภาวะฉุกคิด สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการประกาศภาวะฉุกคิดจูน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  แล้ววันนี้นะครับพวกเรามานำเสนอตอนแรกในหัวข้อ
ความสิ้นเปลือง
ความสิ้นเปลือง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนว่าใครครับว่าใครใครเปลืองเปลืองอะไร
เปลืองเวลาเปลืองเงินเปลืองทรัพยากรเปลืองน้ำมันเปลืองสภาพแวดล้อมเปลืองทรัพยากรมนุษย์เปลืองงบประมาณเปลืองพื้นที่
เปลืองตัวเปลืองใจเปลืองสุขภาพเปลืองสมองเปลืองเวลาชีวิตทำไมทำไมทำไม
วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ไปดูหนังมาครับ
แล้วไงครับ
โคตรห่วยเลยครับ
หนังเหรอฮะ
ป๊อปคอร์นครับ มันบูด
ผลสอบโอเน็ตตกยกประเทศคะแนนเฉลี่ยคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษต่ำสุด 14.99 และ 19.22% ตามลำดับกระทรวงศึกษาธิการสพทครูผู้ปกครองด็อกเตอร์และนักวิชาการการศึกษาออกมาชี้นิ้วโทษกันวุ่นแกแหละแกใช่ไหม รัฐมนตรีสาธารณสุขเผยประเทศไทยยังขาดหมออีกอย่างน้อย 10,000 อัตราและปัญหาสมองไหลจากโรงพยาบาลภาครัฐไปสู่โรงพยาบาลเอกชนอาจเป็นเพราะอัตราคนไข้ในโรงพยาบาลต่างจังหวัดบางแห่งสูงถึง1 ต่อ 14,000 หมายความว่าหมอ1คนต้องรับผิดชอบคนไข้ 14,000 คนจะบ้าเหรอครับเป็นผมผมก็ลาออกแต่อยู่ทำไมให้โดนฟ้องล่ะครับพร้อมพร้อมในขณะที่วิกฤตทางสาธารณสุขของประเทศกำลังวิ่งเข้าใส่งบประมาณทางการทหารของประเทศไทยก็พุ่งสูงขึ้นถึง 50% คือราวๆ 1.8% ของ GDP สูงกว่างบประมาณทางการทหารของประเทศเยอรมนีซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดทางเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในยุโรป อัตราส่วนทหารต่อประชาชนในประเทศไทยเท่ากับ 10 ต่อ 1,000 ในขณะที่สหรัฐอเมริกา 7.9 ต่อ 1,000 ญี่ปุ่น 2.2 ต่อ 1,000 แม่ถ้า 10 ต่อ 1,000 เป็นอัตราของผู้ให้บริการทางด้านสาธารณสุขแทนแล้วก็คนไทยคงอายุยืนเกิน100 ปีทุกคนแน่นอนเลยนะครับ ทางด้านข่าวกีฬาป๋าไม่ปลื้มเฟอร์กี้เชื่อเล่นทวิตเตอร์เปลืองเวลาแนะเข้าห้องสมุดหาหนังสืออ่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ค่อยปลื้มกับเครือข่ายสังคมออนไลน์ก้องโลกอย่างทวิตเตอร์นักเตะปีศาจแดงหลายคนเป็นเครือข่ายสังคมตัวพ่อโดยหัวเรือหลักเริ่มจากริโอเฟอร์ดินานด์เวนรูนี่ไมเคิลโอเว่นบอกตรงๆว่าผมไม่เข้าใจว่าคุณเอาเวลามาจากไหนไปทำเรื่องพวกนี้มันมีอีกหลายพันเรื่องที่คุณสามารถทำได้โดยที่ไม่มีมันลองไปเข้าห้องสมุดอ่านหนังสือ นี่ผมจริงจังนะมันเหมือนเป็นการเสียเวลาเปล่าดูอย่างกิ๊กสิ
วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ไปดูหนังมาครับ
แล้วไงครับ
โคตรห่วยเลยครับ
หนังเหรอครับ
เปล่าครับไม่มีคนไปดูด้วย
เมื่อวานนะครับผมไปดูหนังมาครับหนังโคตรห่วยเลยครับอยากจะบ้าตายครับรู้งี้อยู่บ้านพักผ่อนดูดีวีดีเล็มขนจมูกแล้วก็แค่เล็บขบอยู่บ้านยังจะดีกว่าอีกนะครับคิดไปแล้วเนี่ยก็เจ็บใจเจ็บใจครับ2 ชั่วโมงครึ่งทำอะไรได้ตั้งเยอะแต่แล้วผมก็ฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้อย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับเจอเหตุการณ์แบบนี้ผมเนี่ยจะโคตรเสียดายตังค์เลยครับค่าดูหนังตั้งเกือบ200ค่ารถค่าป๊อปคอร์นและทุกอย่างเนี่ยต้องคูณ2ถ้าทั้งหมดนี้เป็นการนัดเดทแต่จะว่าไปอีกทีเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นการนัดกับสาวเนี่ยนะฮะหนังมันจะดีหรือว่าจะเหยเนี่ยก็ไม่ใช่สาระสำคัญจริงไหมล่ะครับ
ดูหนังบ่อยไหมคะก็บ่อยค่ะเข้าไปดูแล้วหนังมันห่วยเหรอก็ไม่เสียดายตังค่ะเสียดายตังค์มากๆ
เสียดาย2 ชั่วโมงมากกว่าเพราะว่าโอเคถ้าดูหนังอย่างมาก100 120แต่2 ชั่วโมงผมไปทำอย่างอื่นได้เยอะไปหาทำอะไรก็ไปกินข้าวไปดูหนังไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่อะไรก็แล้วแต่
คิดว่าไม่คุ้มกับเวลาที่เราเสียไปเพราะว่าเรามีวันหยุดน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เสียความรู้สึกมากกว่าเสียเงิน
เขาว่ากันว่าเงินทองใช้ไปก็หาใหม่ได้แต่เวลาเสียไปแล้วเรียกกลับคืนไม่ได้นะครับ
เงินหาใหม่ได้แต่เวลาหาใหม่ไม่ได้ใช่ไหมครับคิดว่าถ้าผมคิดว่าเวลาที่สำคัญกว่าเงินนะอย่างเราถ้าเรามีเวลาเราก็หาเงินได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเวลามันสูญไปโดยไร้ค่ามันก็ไม่ค่อยมีความหมาย
เสียตังค์ก็คือเดี๋ยวก็หาใหม่ได้แต่เวลามันก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีเวลา
ในชีวิตลูกผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเวลาสำคัญมากค่ะเพราะเวลาเป็นศัตรูกับความงามความสาวความสวยของเราค่ะที่สำคัญการเสียเวลาไปกับผู้ชายที่ไม่ได้คิดจะจริงจังกับเรามันเป็นการเสียเวลาที่แย่ที่สุดเลยคบกันมาตั้งนานจะเอาอะไรก็ไม่เอาสักอย่าง ยิงแม่งเลยกันไป
สุเป็นหมอนะคะสุเข้าใจเรื่องความสำคัญของเวลาค่ะ เวลาคนพาสัตว์เลี้ยงมาให้สุรักษานะคะส่วนมากอาการมันจะพังงาพังงามาแล้วอะค่ะมาถึงก็บอกคุณหมอช่วยหน่อยช่วยหน่อยจะให้ช่วยยังไงล่ะคะก็อาการมันเพียบแล้วอะค่ะเรื่องของชีวิตเนี่ยนะคะเวลาแค่เสี้ยววินาที ก็อาจหมายถึงความอยู่รอดหรือความตายก็ได้นะคะ
ไหนๆนะครับเราก็พูดกันเรื่องความสิ้นเปลืองของเวลาและเงินทองกันไปแล้วนะครับมีเรื่องหนึ่งครับที่อยู่ในใจผมมานานผมว่ามันเป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองเวลาและเงินทองมากที่สุดจนผมแอบคิดว่าเฮ้ยเลิกเถอะเรื่องเสียเวลาสุดๆที่ว่านี้นะครับก็คือเรื่องการศึกษาครับ งบประมาณทางการศึกษาของประเทศเรานะครับอยู่ที่ร้อยละ 20 ของงบประมาณประเทศครับหรือว่าร้อยละ 4 ของ GDP ครับโดยประมาณแล้วนะครับก็คือแถวๆ4แสนล้านบาทนะครับนึกออกไหมครับว่า4แสนล้านนะครับ
4 แสนล้านบาท
400,000 ล้านเยอะมากเลย
400,000 ล้านเยอะเยอะมาก
เยอะน่าจะเยอะโห
นับว่าประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่ใช้เงินไปกับการศึกษาสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับถ้าเทียบกันนะกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์นะครับซึ่งใช้เงินไปกับงบประมาณการศึกษาคิดเป็น 3.1% ของ GDP ครับเฮ้ยน้อยกว่านี่ ผลครับสิงคโปร์สอบได้อันดับที่ 13 ครับในการจัดอันดับความสำเร็จในการให้การศึกษากับประชาชนส่วนไทยสอบได้ในอันดับที่ 47 ครับจากจำนวนประชากร 67 ล้านคนของประเทศไทยนะครับมีเพียงร้อยละ 18 เท่านั้นนะครับที่จบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยครับ
มหาลัย มหาหล่อเด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนา
นี่อยู่สีลมเลยเนี่ย
ดำเรียนรู้ ไม่มีงานก็ไม่มีงานออกเดินเดินเดินยำสมัครงาน
แต่ถึงกระนั้นนะครับมหาวิทยาลัยที่อาจจะเรียกได้ว่าเลิศที่สุดของประเทศเราก็คือ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับนี่จะโดนธรรมศาสตร์เกษตรไม่โดนกระทืบเอาหรือเปล่าเนี่ยเอาเป็นว่าเข้ายากสุดแล้วกันครับก็คือเองต้องเก่งระดับท็อปของประเทศนี้แล้วนะครับถึงจะเข้าจุฬาได้จากการจัดอันดับมหาวิทยาลัยของโลกเนี่ยจุฬาเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 180 นะครับ ในขณะที่สิงคโปร์อีกแล้วครับท่านมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์อยู่อันดับที่ 31 ครับและมหาวิทยาลัยแห่งฮ่องกงอยู่อันดับที่ 23 ครับเอาละครับบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าที่ 180 เนี่ยมันคงไม่แย่เท่าไหร่หรอกนะครับมหาลัยทั้งโลกเนี่ยน่าจะมีเป็นพันๆหมื่นๆแห่งแต่ก็แค่อยากจะสะกิดแกรกๆนิดหนึ่งนะครับว่าอันดับหนึ่งแบบว่าเก่งสุดๆแล้วอ่ะแบบว่ารัดสุดๆในปฐพีภพแล้วครับที่เขาว่าหัวกะทิโคตรๆเริ่มที่ 180 ที่เหลืออยู่ตรงไหนมันก็ไม่รู้ Where are you? รู้สึกโง่กันขึ้นมาหรือยังครับผมเนี่ยรู้สึกมาพักใหญ่แล้วนะครับโดยเฉพาะเวลาที่ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วไปเจอคนที่เขาพูดได้3ภาษาเป็นอย่างน้อยไม่ต้องไปเรียนกวดวิชาแล้วก็รู้ด้วยว่าประเทศไทยอยู่ตรงไหนของแผนที่โลกโดยไม่ต้องเรียนจบทางภูมิศาสตร์หรือว่ารัฐศาสตร์เลยครับ Oh my god อีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือผลการจัดอันดับประเทศที่ผลิตแรงงานที่มีความสามารถทางภาษาอังกฤษประเทศไทยห่วยอยู่อันดับที่ 54 จาก 56 ประเทศที่เข้าร่วมจัดอันดับครับ My god ขอเสียงปรบมือหน่อยครับพวกเราทุกคน ส่วนสิงคโปร์ครับเจ้าเก่าอยู่ที่อันดับ3ครับและมาเลเซียเพื่อนบ้านทางใต้เนี่ยอยู่อันดับที่28ครับ
วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ไปดูหนังมาครับ
แล้วไงครับ
ดูไม่ได้เลยครับ
ทำไมล่ะครับ
หนังกลับครับ
เอาละครับพอ ลดอีโมกันนิดนึงครับกลับมาที่ตัวคุณกันดีกว่านะครับช่างรัฐบาลแล้วก็งบประมาณเถอะนะครับคิดถึงเวลาในชีวิตคุณครับตั้งแต่อนุบาลจนจบปริญญาตรีมันกี่ปีครับอ่ะคิดกันง่ายๆอนุบาล2ปีประถม6ปีมัธยม6ปีมหาวิทยาลัย4ปีรวมแล้วเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน18ปีไงครับคุณคิดดูครับว่าคุณเริ่มเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่อายุเท่าไหร่กันครับอนุบาลป.1 ป.5 เอางี้ละกันสมมุติว่าป.5 ก็ได้ครับป.5 จนจบปริญญาตรีครับรวมเวลาได้กี่ปีครับคิดแล้ว12ปีเชียวนะครับลองคิดดูครับถ้าคุณเรียนอะไรตั้ง12ปีคุณยังไม่สามารถจะใช้มันได้อย่างคล่องแคล่วมันน่าจะมีอะไรที่ผิดปกติมาก แล้วนะครับ ถ้าคุณเรียนปั้นหม้อ12ปีแล้วยังปั้นหม้อไม่เป็นแล้วก็คนสอนเนี่ยเขาคงไล่คุณไปตายแล้วล่ะครับแต่พอเป็นภาษาต่างประเทศขึ้นมาทำไมไม่ยักมีใครรู้สึกว่ามันแปลกครับ
จ่ายไปตั้งปีละ400,000 ล้านได้แค่อย่างเงี้ย
และผมก็ไม่อยากจะบอกนะครับว่าถ้าคนส่วนมากเรียนอะไรบางอย่างเป็นเวลา 12 ปีแล้วยังห่วยเป็นอันดับที่ 54 จาก 56 อันดับนะครับและงบประมาณที่ทุ่มลงไปสอนเป็น 20% ของ GDP แล้วก็เขาบอกเลยว่าเลิกเถอะครับเสียเวลาครับเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ครับเอาเวลานะครับไปเรียนทำเต้าหวยหรือไม่ก็ไปปั้นหม้อเนี่ยมันยังจะดีกว่าไหมครับยังไงยังไงเนี่ยมันก็ยังขายได้เป็นชิ้นๆนะครับเปลือง ถ้าคำว่าสิ้นเปลืองแปลว่าสิ่งที่ได้มาไม่คุ้มกับจำนวนเงินที่จ่ายไปแล้วก็คุณผู้ชมครับคงต้องคิดแล้วนะครับว่าเงินที่ถูกใช้จ่ายไปกับการศึกษาไทยกับผลที่ได้เนี่ยมันเข้าข่ายสิ้นเปลืองหรือเปล่าไปดูผลสอบ O-NET A-NET ที่ผ่านมาก็ได้นะครับ
การเรียนภาษาอังกฤษเราเรียนกันมาตั้งแต่จำความได้ก็คือตั้งแต่พอเข้าโรงเรียนปุ๊บอย่างน้อยก็ A B C และ A N มดต้องกล้าที่จะใช้อะค่ะต้องกล้าที่จะเข้าไปคุยกับฝรั่ง
เด็กไทยไม่กล้าแสดงออกค่ะไม่กล้าพูดอ่ะ
แต่ว่า เจอฝรั่ง
พูดไปกลัวผิดอ่ะแบบ
ก็เดินอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าที่จะออกเสียงกลัวพูดผิดมั้งคะอะไรประมาณนี้ไม่แบบว่าไม่ฝึกอ่านอะไม่ค่อยสนใจแบบว่าไม่ใส่ใจแบบเรียนเสร็จก็เรียนมันไม่เข้ามาแบบอ่านค้นคว้าไม่ทบทวนใช่ก็จะลืมอะไรแบบเนี้ยก็น่าจะสอนแบบว่า
ประมาณนี้แหละ คนไทยไม่ค่อยเน้น ไม่ทบทวน
converse ให้มากกว่านี้ grammar ไม่น่าจะเน้นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้สื่อสารรู้เรื่อง
อนุบาลค่ะอนุบาลหนึ่งเลยจน เรียนมหาลัยก็ยังเรียนอยู่ค่ะพอไปได้ก็ไม่ค่อยเก่งมากแบบว่าพูดแบบยาวๆอะไรอย่างนี้ก็พอไปได้ก็ฟังรู้เรื่องอะค่ะเจอฝรั่งสามารถทำงานกับฝรั่งได้ไหมก็ทำได้ค่ะแต่ว่าก็อาจจะแบบบางทีก็ไม่เข้าใจบางทีก็เข้าใจนิดนึงก็สามารถสื่อสารกันได้เนาะก็พออ่านได้ค่ะแต่ว่าเป็นคนไม่ค่อยอ่านหนังสือภาษาอังกฤษยาวเท่าไหร่ถ้าเป็นหนังสือพิมพ์มัน ปวดตาค่ะปวดตา
คืออย่างผมอย่างเงี้ยผมก็โอเคเวลาผมชอบเพลงฝรั่งเพลงไหนเนี่ยผมก็จะพยายามจะดูคำแปลมันให้รู้กว้างๆว่าสมมติเราไปคุยกับฝรั่งเงี้ยสำเนียงอาจจะฟังไม่ออกแต่เราพยายามไปคุยกับเขาอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้เยอะผมคิดว่าเด็กไทยควรจะแบบใส่ใจภาษาอังกฤษมากกว่านี้ผมคิดว่าปัญหานี้เกิดจากคนเรียนมากกว่าคนสอน
ตั้งแต่เด็กเลยอะค่ะ ก็ A B C เลย ตอนนี้อะค่ะก็ได้เกรดอยู่ประมาณ B บวก A อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็เรียนโทอิงด้วย เพราะคนเรียน ไม่น่าจะเป็นเพราะคนสอน เอ๊ะ แต่อาจจะเป็นเพราะคนสอนด้วยเพราะว่า หนูมาจากไอเนี้ยอัสสัมอะพื้นฐานอังกฤษดีมาก แล้วพอมาเปลี่ยนเป็นรัฐบาลอย่างเงี้ย มัน drop ลงอะ drop ลงแง่ไหนแบบด้วยสำเนียงภาษาด้วยแล้วก็อะไรด้วยหลาย ๆ อย่าง ต้องอบรมทั้งคนที่สอนด้วยแล้วก็คนที่มาเรียนด้วย โฆษณาเยอะ ๆ ว่าให้เด็กแบบสนใจภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น ก็กลัวที่จะแบบถ้าไปคุยแล้วคงอาจจะแปลไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วแบบ อาจจะทำให้หน้าแตกได้อะไรประมาณนี้มั้งเขาก็เลยวิ่งหนี เพราะว่าก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเรียนพิเศษเพิ่ม เพราะว่าหนูอยากเป็นแอร์โฮสเตส
เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ